ครับก็ขอสวัสดีศิษย์หลวงพ่อรวยทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้จะพามาชมเหรียญรุ่นต่างๆของหลวงพ่อรวยนะครับ ที่ผมได้เก็บสะสมไว้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะให้ชมคร่าวๆก่อนนะครับ เหรียญนี้ไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่รวยพันล้านนะจะเป็น หลวงปู่เฮงนะครับ แต่ผมชอบนะครับทรงเหมือนรวยพันล้านนะครับ ที่ผมมีณตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นกระดุมนะครับผม กฐิน62นะครับ ก็จะเก็บไว้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10เหรียญนะครับ แล้วก็จะมีชุดรวยชนะจนนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ใน ชุดรวยชนะจนนะครับ พอดีผมแยกออกใส่เลี่ยมกันน้ำนะครับ จะมีนะครับเศรษฐีพันล้านนะครับกระไหลทองลงยานะครับ ครับ ก็จะมีเป็น เรือทองทิพย์ด้วยนะครับ ครับต่อมานะครับผมก็จะเป็น รวยๆเฮงๆนะครับผม มี6เหรียญด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมี นี่ครับ แหวนนะครับรวย ทรัพย์แสนล้านนะครับ มีลงยากับหน้ากากทองนะครับ แล้วก็จะมีนะครับ เหรียญนี้เคยเป็นกระแสอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นรวยทรัพย์แสนล้านกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นรวยมหาทรัพย์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ3เหรียญ แล้วก็จะเป็นอัปปาก้านะครับ1เหรียญนะครับผม แล้วก็จะมีกฐิน60นะครับ แล้วล่าสุดนะครับก็จะมียิ้มรับทรัพย์นะครับ ก็จะมีอัปปาก้านะครับ ทองทิพย์แล้วก็ ทองแดงนะครับ เบื้องต้นก็จะให้ดูประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงเจาะลึกให้ดู EP ถัดไปนะครับผม ขอบคุณครับ